สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเราอยู่กับทางด้านของคุณดนัยจันทร์เจ้าฉายนะครับประธานมูลนิธิธรรมดีนะครับเรื่องราวนี้ท่านผู้ชมครับเราจะมาคุยกันเรื่องของเขาเรียกโครงการนะครับโครงการศาสตร์พระราชา
ครับ
นะครับตามที่ทางด้านของคุณดนัยเองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเป็นผู้ริเริ่มในจัดการจัดทำโครงการนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะโครงการครั้งนี้ครั้งที่สี่สิบเอ็ดเนี่ยพระองค์ท่านได้วางเหมือนว่าเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามานะเริ่มต้นในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือ ประชาประชาชนในจังหวัดประจวบ
ครับ
ในการที่ไม่ต้องซื้อข้าวกินละปลูกข้าวกันกินเองพระพระราชทานโรงสีขึ้นมานะครับซึ่งทางด้านพี่ดนัยเองเนี่ยท่านผู้ชมได้พาพวกเราเนี่ยไปที่โรงสีข้าวพระราชทาน
ครับ ครับ ครับ
นะครับที่อ่าวน้อยนะครับเป็นยังไงบ้างเรื่องราวนี้
อ่าวน้อยครับ คือเท่าที่ได้ฟังข้อมูลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ปลัดอบจมา ก็คือเราทราบว่าที่นี่เนี่ยเป็นโรงสีข้าวพระราชทาน
ครับ
ของในหลวงแห่งเดียว
อืม
ที่ยังมีชีวิตยังมีลมหายใจ
ครับ
หมายถึงว่ายังสามารถเดินเครื่องได้
อืม
นะครับ แล้วเราก็ดีใจว่าตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยในในโรงสีแล้ว
ครับ
แล้วก็เขาทางผู้จัดการนะฮะก็ได้เปิดเครื่อง เราได้ฟังเสียง เราได้เห็นการทำงาน
ครับ
ของของโรงสีเนี่ย เราได้สัมผัสถึงพลังบางอย่าง
อืม
พลังของพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ที่ได้พระราชทานทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องโชคดีว่าชาวประจวบเองก็ยังถือว่านี่คือสมบัติล้ำค่า
อืมสุดยอดจริง
ของของของจังหวัดประจวบแล้วก็ทราบว่าต่อไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้ดีขึ้นอีกนะโดยท่านองคมนตรีพลอากาศเอกชลิต
ครับ ครับ
พุกผาสุขเนี่ย
ครับ
บอกว่าก็ให้คนเข้ามาได้ศึกษาดูงาน
อืม
ได้มาใช้จริงสีข้าวจริง
ครับ
แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยแล้วก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงทำเอาไว้
ครับ
และพระอาจารย์ทิ้งไว้ครับอาจารย์โอ๊คถือว่าเป็นมรดกล้ำค่า
ครับ
นะครับในหลายมิติเลยนะ ทางด้านการการสีข้าว
ครับ ครับ
นะครับ การเลือกข้าวนะครับ
อืม
ให้เรามีสุขภาพที่ดี พลานามัยที่ดี ราคาไม่แพงด้วย และยังเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็ก สำหรับชาวไร่ชาวนาครูอาจารย์
ครับ
และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
อืม
คือได้ประโยชน์เนี่ยหลายมิติด้วยกันครับ
ครับ อย่างนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเนี่ย ไป พบกับพ่อเมืองก่อนนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ว่าท่านเองเนี่ยมีความคิดยังไง
อืมอืม ครับ อืม ครับ
นะครับติดตามชมครับท่านผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ ผมสมคิดจันทมฤกครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ จุดนี้นะครับที่ผมยืนอยู่นี่นะครับ เป็น สหกรณ์การเกษตรโรงสีข้าวพระราชทานอ่าวน้อยจำกัดอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ครับ ซึ่งเมื่อ สี่สิบสาม ปีก่อนนะครับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรท่านได้พระราชทานให้ โรงสีแห่งนี้เกิดขึ้นนะครับเพื่อที่จะ สนับสนุนในการที่ให้ชาวบ้านนะครับในบริเวณนี้ได้มีโรงสีข้าวเป็นของตนเอง เนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยการซื้อข้าวเนี่ยจะต้องซื้อข้าวจากพื้นที่ข้างนอกมานะครับ เมื่อเกิดโรงสีข้าวแห่งนี้ขึ้นมา พระองค์ท่านก็ได้พระราชทานให้จัดทำเป็นลักษณะของสหกรณ์การเกษตรก็คือมีการรวมกลุ่มกันนะครับเพื่อที่จะบริหารโรงสีนี้นะครับ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับโรงสีพระพระราชทานเนี่ยก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ ศาสตร์พระราชาเป็นการเรียนรู้ในการบูรณาการ องค์รวมทั้งหมดนะครับตั้งแต่ในเรื่องของมีเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำการพัฒนาการปลูกข้าวนะครับแล้วก็ในเรื่องของการนำข้าวมาแปรรูปนะครับการรวมกลุ่มกันเพื่อที่จะมีการบริหารจัดการของสหกรณ์โรงสีนะครับให้สามารถดำเนินการได้ตรงนี้ครับอาจจะเป็นในเรื่องของ การเดินตามรอยของ พระองค์ท่านที่ให้เห็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างเป็นองค์รวม
แล้ววันนี้จากโรงสีข้าวแล้ว เราพาทางด้านของเขาเรียกว่าพวกครูนักเรียนเนี่ย
ครูอาจารย์และนักเรียนครับ
ไปไหนต่อพี่จ๊ะ
ก็แน่นอนครับเรามาประจวบคีรีขันธ์เนี่ย
ครับ
จุดสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้
อืม
ก็ต้องไปกราบหลวงปู่พระอุปคุต นะฮะซึ่งถือว่าเป็นความผูกพัน
อืม ครับ
ที่เรามีกับพี่น้องชาวประจวบ
ครับ
นะฮะเพราะว่าเราได้ช่วยกันสร้างไว้กับกลุ่มเพนพุทธประจวบคีรีขันธ์เนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ปี สองห้าห้าสี่
อืม
ตอนนี้สิบกว่าปีแล้วนะทุกครั้งที่มาที่นี่ก็ต้องมาสวดมนต์ถวายให้กับองค์หลวงปู่พระอุปคุต
ครับ ครับ
นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่เรามีความสุขมากๆแล้วเราก็ได้สัมผัสบารมีธรรมขององค์หลวงปู่มากๆครับ
ครับ ครับก่อนที่เราไปที่หลวงปู่ผู้คุดเราไปนั่งสวดมนต์กันนะครับหลังนี้ท่านวินัยเราพาท่านผู้ชมเนี่ย ไปพบกับผู้มีอุปการะคุณ
ครับ
นะครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังกับโครงการของเรา
ครับ อืม โอ้แน่นอนเลยซึ่งขาดไม่ได้เลยถ้าไม่มีท่านนี้และองค์กรนี้โครงการดีๆของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ครั้งที่หนึ่ง
นะครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับต้องขอขอบคุณนะบริษัททิพยประกันภัย
ครับผม
จำกัดมหาชนตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งเลยตอนนี้ก็ครั้งที่สี่สิบเอ็ดแล้ว
ครับ อืม
นะครับโดยเฉพาะบุคคลสำคัญคือพี่น้อยวิชุดาไตรธรรมครับ
ครับ ครับลองติดตามชมดูครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน ตอนนี้นะคะ โครงการของเราอยู่ที่โรงสีข้าวพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ท่านจะเห็นว่าโรงสีข้าวแห่งนี้มีความเก่าแก่ เพราะว่า เอ่อเริ่มท่านเสด็จมาเปิดเมื่อเอ่อเดือน พฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยยี่สิบสี่ ก็คือ สี่สิบสาม ปีมาแล้ว ซึ่งน้องสองคนเนี่ยที่น่ารักยืนอยู่ข้างๆเนี่ยยังไม่ได้เกิดเลยนะคะ แล้วก็โรงสีข้าวแห่งนี้เป็นตำนานที่เป็นต้นแบบของการ สีข้าวแล้วก็ผลิตจนถึงแพ็คแพ็คถุงเนี่ยนะคะให้กับ ทั่วประเทศเลย และเป็นการจุดประกายให้ มีการเพิ่มศักยภาพของผลผลิตข้าวให้ดีขึ้น เพื่อแข่งขันในประเทศและในเวทีโลก วันนี้นะคะเราพาทุกท่านมาชมค่ะว่าตำนานของโรงสีข้าวเป็นยังไง ในสมัยก่อน ถือว่าทันสมัยมากนะคะ แล้วเมื่อกี้มีการเปิดเครื่องเดินผลิตให้เห็นว่าข้าวเปลือกใช่ไหมน้องชีวินไหลลงไปแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ขึ้นเป็นห่อซึ่งทำจากไม้นะ แล้วก็จนกระทั่งออกมาเป็นเม็ดข้าว ซึ่งเม็ดข้าวที่เห็นจะเป็นหนึ่งข้าวกล้อง สองข้าวขาวนะคะดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นความรู้ที่เราเนี่ยมีประสบการณ์พาน้องๆมานอกจากจะมีน้องโอมแล้วก็น้องชีวินแล้ว เรายังมีเด็กนักเรียนอีกหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนนะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่ ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยมารับบริจาคข้าวจากโรงสีนี้นะคะ สิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ส่งต่อความสุขให้กับทุกคน เวลาเราไปจังหวัดไหนนะ เราก็จะไปส่งมอบความดีสิ่งดีๆ ส่งมอบองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับศาสตร์พระราชา ตามรอยพระราชา โดยที่ว่าเราเนี่ยส่งต่อองค์ความรู้ผ่านบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้ครูบาอาจารย์เหล่านั้นเนี่ยนำไปใช้ให้มีชีวิตที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และส่งต่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น องค์ความรู้ที่ดีขึ้น ที่แน่นขึ้นเนี่ยให้กับนักเรียน
นี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับทางด้านของพี่น้อยเองคุณวิชุดานะครับท่านเองเนี่ย
ครับ
ได้ร่วมสนับสนุนมาตลอดนะครับตั้งแต่นับหนึ่งที่พี่นายบอกนะครับแล้วเราพาทั้งหมดกลุ่มของเราเนี่ยไปสวดมนต์กันต่อ
ครับ ครับ ครับ
นะครับที่ พระวิหารพระอุปคุตนะครับวันนั้นพี่รู้สึกยังไงบ้างอ่ะ
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าทุกครั้งเลยท
ครับผมี่
มากราบหลวงปู่เนี่ย ก็ทุกคนเลยนะฮะก็ต้องสัมผัส
ครับ อืม
ธรรมชาติแหละ ธรรมชาติที่แบบโอ้โห รู้สึกพิเศษนะฮะ ทั้งลมทั้งอะไรนะ
ครับ
คือทุกครั้งที่มากราบหลวงปู่เนี่ยแล้วอยากจะแนะนำเลยครับว่าพี่น้องเองที่อยู่เอ่อประจวบคีรีขันธ์ก็ดีหรือว่า
ครับ อืม
ผ่านไปผ่านมาแถวประจวบนะฮะ อย่าลืมแวะมากราบหลวงปู่
ครับ
รับรองว่าหนึ่งความสุขเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
และสองเนี่ยจิตใจของเราเนี่ยพร้อมที่จะรับความดีงามทั้งหลายครับ
ครับ
อันนี้อยากให้มาจริงๆครับก็อยากจะบอกว่าการตามรอยพระราชาของเราเนี่ยคือเราไม่ได้แค่ไปลงพื้นที่ในโครงการพระราชดำรินะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าสถานที่ใดก็ตามที่มีความเชื่อมโยง
อืม
และเราสามารถจัดจัดไปได้เนี่ยนะครับ
ครับ
ไปสถานที่ประวัติศาสตร์อย่างเช่นหาดว่าขาวเนี่ยอยากให้คนไทยโดยเฉพาะลูกหลานไทยเนี่ยได้รู้จักวีรวีรกรรมนะฮะ
อืม อืม ครับ
อันเสียสละด้วยจิตอาสาที่ยิ่งใหญ่
ครับ
ของพ่อขุนรองปลัดชู
ครับ
แล้วก็ชาวบ้าน สี่ร้อย ของกองอัฐมาศวิเศษชัยชาญ
ครับ ครับ
นะซึ่งเดินเท้ามาจากอ่างทอง
ใช่
หลายร้อยกิโลเมตรใช่ไหมอาจารย์โอ๊ค
ครับ ครับ
มาสมัยโบราณ สองร้อย ปีที่แล้ว
อืม
มาแล้วเนี่ยทั้งหมดเสียชีวิตทั้งหมด
ครับ
นะเพื่อที่จะปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทย
ครับ
นะครับท่านเนี่ยเป็นตำนานของเรื่องจิตอาสาตัวจริงเลย
ถูกต้องถูกต้องแล้วจากนั้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็พาในด้านของเอ่อครูและนักเรียนเนี่ยเข้ามาทำการอบรมกันนะครับทำยังไงอบรมเรื่องอะไรบ้างอาจารย์
ใช่ครับ ก็เวิร์กช็อปของโครงการตามตามรอยพระราชาเนี่ยถือว่าพิเศษเพราะว่ามีอาจารย์อดุลดาราธรรม
ครับ อืม ครับ
นะซึ่งท่านได้ออกแบบเนี่ยเราเรียกว่าเป็น learning design
ครับ
ก็คือนวัตกรรมการเรียนรู้
อืม
สำหรับเด็กสมัยศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดเลยนะฮะแล้วเราจะเห็นได้ว่าแม้ว่าอาจารย์อดุลครั้งนี้ไม่ได้มา
ครับ ครับ
ท่านซูมเข้ามา แต่ท่านสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนได้
อืม
เพราะว่ามีบอร์ดเกม
อืม อืม
นะครับบอร์ดเกมในเรื่องของเอ่อเป้าหมาย สิบเจ็ด ข้อ
ครับ
ของสหประชาชาตินะฮะว่าเป็นเป็นปลายทางเป็นเป้าหมายเนี่ยแต่ว่าต้นทางก็มาจากเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ อืม ครับ
ของพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่าน
อืม อืม
ซึ่งคนไทยอาจจะไม่ค่อยทราบเลยว่า
ครับ
พระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยทรงเป็นพระบิดาแห่งนักประดิษฐ์
ครับ
ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก
อืมอืม
จนได้รับพระราพระราชสมัญญานามตรงนี้เลย
ครับ
นะครับและนอกจากนี้ก็มีเรื่องของการเรียนรู้เรียนรู้ภาษาอังกฤษ
ครับ
นะครับ The King's Journey เนี่ยนะครับเป็นภาคภาษาอังกฤษเราจะเห็นว่าแม้กระทั่งเด็กอายุ สิบ ขวบ สามารถจะเป็นวิทยากรได้นะการเรียนรู้ในห้องเรียนวันนี้เราต้องปรับรูปแบบ
ครับ
เพราะเด็กไม่เหมือนสมัยก่อนและเด็กสมาธิ
อืม ครับ
น้อยลง เพราะว่ามีมือถือเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
คุณครูก็ต้องเห็นแนวทางการเรียนการสอนสมัยใหม่นะฮะแล้วก็ยังมีคุณหมอชวเดลตรีปาตี
ครับ ครับ อืม
นะครับศูนย์คุณธรรมก็แน่นอนนะให้ความรู้กับเราเป็นประจำนะฮะแล้วก็ท้ายสุดเราก็ได้มีการถอดบทเรียน
ครับ ครับ
ถอดรหัสพระอัจฉริยภาพของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
ครับและนี่ท่านผู้ชมครับนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดเลยนะครับกับโครงการนะครับตามรอยพระราชานะครับอยากให้พี่นายเดี๋ยวฝากเลยท่านผู้ชมเป็นข้อคิดหน่อยครับ
ครับก็ท้ายสุดนะฮะก็พูดทุกครั้งแล้วครับอาจารย์ก็บอกว่าเราเนี่ยโชคดีขนาดไหนมีบุญขนาดไหนได้เกิดมาเป็นคนไทยบนผืนแผ่นดินนี้นะฮะอยากให้เราเนี่ยรักตัวเองให้มากศรัทธาในตัวเองให้มากแล้วก็เห็นในข้อดีของเราฮะ
ครับ ครับ ครับ
คือเราต้องแบบว่าเปลี่ยนแนวคิดน่ะต้องแบบคิดบวกมองบวก
ครับ ครับ อืม
กับชีวิตเราก่อนแล้วก็มองบวกกับสิ่งรอบข้างแล้ว
ครับ
สิ่งดีงามก็จะเข้ามาสู่ชีวิตของเราทุกคนครับ
ครับนี่ครับคุณดนัยจันทร์เจ้าฉายกับโครงการตามรอยพระราชานะครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ